สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดหม้อแปลงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ที่น่าสนใจก็เพราะว่านี่ MOSFET ใส่มาข้างละ 2 ตัวนี่เห็นไหม <laughs> ฝั่งนี้ 2 ฝั่งนู้น 2 อันนี้อีก 2 อันนั้นอีก 2 รวมกันนะครับ ทั้งเครื่องใช้ MOSFET แค่ 8 ตัวนี่นะครับเวอร์วังอลังการนะครับเห็นนะ ระเบิดเถิดเทิงเรียบร้อยนะครับ เครื่องสเปค 42 48 โวลต์ 2,000 วัตต์นะครับแต่ใส่ MOSFET มาแค่นี้ ก็ไม่ต้องถามหาความทนทานมันหรอกนะครับ มันไม่ทนอยู่แล้วใส่มาแค่นี้นะ ถึงจะอ้างว่า MOSFET ทนกระแสได้สูงก็จริง แต่ว่าใส่มาแค่นี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ ก็อย่างที่คิดไว้นะครับ ก็ไม่รอดจริงๆนะครับ ลูกค้าก็ไม่แน่ใจนะว่าเอาไปใช้โหลดอะไรแต่ก็เรียบร้อยนะครับ MOSFET ระเบิดเถิดเทิงมาเรียบร้อยนี่เห็นไหม ก็ตอนซ่อมก็น่าจะต้องใส่เพิ่มให้ลูกค้าต้องเจรจากับลูกค้าดูก่อน ว่าลูกค้าจะให้เราใส่อะไรเพิ่มเข้าไปไหมนะครับ ก็น่าจะใส่ให้ลูกค้าชุดละ4ตัวนะครับ ฝั่งนี้ 4 4 4 4 นะครับ รวมกันก็เป็น 16 ตัวนะครับ ของเดิมใส่มาแค่ 8 ตัวนะ ก็เรียกได้ว่านะครับลดต้นทุนกันกระหน่ำ summer sale เลยนี่เห็นไหมดีหน่อยที่ว่าบอร์ด control ด้านบนนะครับ ใส่อะไรมาค่อนข้างครบค่อนข้างเต็มนะครับ เพราะว่า มันลดต้นทุนไม่ได้แล้วด้านบนนะครับ มันจำเป็นต้องใส่มาเต็มไม่งั้นก็ทำงานไม่ได้นะครับแต่ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมเขาทำช่องมาสำหรับใส่ MOSFET เพียบเลย แต่ใส่มาแค่นี้คู่เดียวนะครับ ชุดละคู่แบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับซื้ออินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ไม่ใช่เห็นรูปร่างลักษณะเป็นเครื่องใหญ่ๆเนี่ยอุ้ยทำไมอันนี้ถูกจังนะครับ ซื้อเลยนะครับ เพราะว่ามันถูกนี่เพราะว่ามันถูกมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นของถูกมันมีเหตุผลที่มันถูกของแพงมันก็มีเหตุผลที่มันแพงนะครับ เพราะฉะนั้นนะถูกแต่ดีมีที่ไหนนี่ถูกแต่ดีมีแบบนี้นะครับนะ ขออนุญาตนะครับไม่ถ่ายให้เห็นยี่ห้อ เพราะว่านะครับ เดี๋ยวเขาจะฆ่าผมทิ้งเอานะ ขออนุญาตไม่ให้เห็นยี่ห้อบางคนจะถามว่าทำไมไม่บอกยี่ห้อนะครับคุณไม่เป็นผมคุณไม่รู้นะ เราเป็นสื่อเราเป็นคนกลางนะครับ การที่จะบอกยี่ห้อลงไปเป๊ะๆเลยอุ้ยยี่ห้อนั้นไม่ดียี่ห้อนี้ไม่ดีมันทำไม่ได้นะครับนะคนเป็นสื่อมันทำไม่ได้ไอคนที่คอมเมนต์เนี่ยมันก็เม้นได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่สื่อนะ เวลาเป็นอะไรมาเนี่ยผมโดนคนเดียวคุณไม่ได้โดนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ดูลักษณะท่าทางเอานะครับนี่นะ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ ที่จริงรูปร่างลักษณะแบบนี้เคยมีทำมานานแล้ว แต่เป็นไส้ในเต็มแล้วก็อะไหล่มาเต็มกว่านี้ เดี๋ยวนี้มันมีรุ่นใหม่ออกมาที่หน้าตาคล้ายๆแบบที่เรารู้จักกัน แต่มันไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นนะครับดูหน้าตาอาจจะดูยาก แต่สิ่งที่ดูง่ายเลยก็ให้ดูราคานะครับ ดูราคานะ ให้เทียบดูหลายๆเจ้า เทียบดูรุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับ เทียบดูหลายๆรุ่นหลายๆค่ายหลายๆยี่ห้อ ว่าทำไมสเปคเดียวกันเนี่ยทำไมราคามันต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นให้เทียบราคาดูนะครับ เลือกราคาที่กลางๆไว้เป็นดีนะครับบางคนเลือกที่สเปคเดียวกันนะครับ เลือกต่ำสุดไปเลยอย่างนี้นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมเขาลด cost มานะครับ ไม่งั้นเขาทำราคาถูกไม่ได้ ถ้าเขาใส่อะไหล่มาเต็มราคาแน่นอนต้นทุนมันสูง ราคาขายก็สูงตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหตุผลมันมีรองรับเสมอถูกมันก็ต้องมีเหตุผลที่มันถูก แพงมันก็ต้องมีเหตุผลที่มันแพงเสมอนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็นะครับเลือกอินเวอร์เตอร์ให้ดี อย่าเน้นที่ราคาถูกมากนะครับ เอาราคากลางๆ รุ่นเดียวกัน สเปคเดียวกันเทียบหลายๆ ค่ายหลายๆ ยี่ห้อ แล้วคัดเอาราคาที่กลางๆนะครับ จะดีที่สุดนะ ไม่งั้นก็ดูคนที่เขาใช้มาก่อนนะครับ หรือว่าดูคลิปผมหลายๆ คลิปก็ได้นะครับ เครื่องรุ่นไหนที่ส่วนมากใส่อะไรมาเต็ม ผมก็จะถ่ายให้เห็นยี่ห้อ ถ่ายให้เห็นรูปร่างลักษณะตัวเครื่องอย่างชัดเจน แต่ถ้าเครื่องรุ่นไหนที่สเปคใส่มาค่อนข้างไม่โอเค นะครับ แล้วคลิปมันออกไปในแง่ลบเนี่ย ผมขออนุญาตไม่ได้เอ่ยยี่ห้อ ให้ฟังกันนะครับ ต้องขออภัยด้วย นะหากไม่ถูกใจใครนะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวคุยกับลูกค้าว่า จะให้เราใส่อะไรเพิ่มเข้าไปไหมนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ต้องใส่เพิ่มเนี่ย ไม่รู้ว่าจะซ่อมให้ไหมนะครับ ถ้าซ่อมไปแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดได้กี่น้ำนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ